คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร ร่วมกับบริษัทโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์จำกัดมหาชน โรงพยาบาลเอกชนที่มีชื่อเสียงระดับโลกในประเทศไทย ร่วมมือด้วยหัวใจสร้างหลักสูตรฝึกอบรม พัฒนาศักยภาพผู้บริหารระบบสุขภาพ MEDNU Healthcare Executive Development Program MEDNU-HDP เพื่อผู้บริหารโรงพยาบาลและผู้นำระบบสุขภาพ ต่อยอดความสำเร็จเพื่อวันนี้และอนาคตอย่างยั่งยืน เราจะก้าวไปพร้อมกันตามแนวทางของวิทยาลัยผู้บริหารการดูแลสุขภาพแห่งอเมริกา American College of Healthcare Executive ACHE บริหารหลักสูตรโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงพิริยานฤขัตพิชัย คณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร Course Director ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงชนิดาจันทิม รองคณบดีฝ่ายทรัพยากรบุคคล Co-Course Director ดร.เภสัชกรทรงศักดิ์ทองสนิท ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายพัฒนาทรัพยากรบุคคล Co-Course Director ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ก่อพงษ์รุกขพันธ์ที่ปรึกษาหลักสูตร พร้อมวิทยากรผู้เชี่ยวชาญตลอดหลักสูตร 35 ท่านดังนี้ 21 วัน 157 ชั่วโมง 14 มีนาคมถึง 12 กันยายน 2568 สร้างคุณคนเดิมเพื่อเป็น Remarkable Healthcare Leader ผู้บริหารระบบสุขภาพที่โดดเด่นยอดเยี่ยมกว่าที่เคยเป็น ด้วยหลักสูตร MEDNU HDP Lead with Vision Heal with Heart.